จริงไหมพอมีครอบครัวแล้วแบบมันทำให้เราแบบดูเป็นคนอบอุ่นเป็นคนรักครอบครัวมากยิ่งขึ้น
จริงๆผมว่ามันก็เกี่ยวนะความรักมันทำให้
อืม
มันช่วย ปลอบประโลมคนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเกี่ยวนะครับ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปยังไงบ้างตั้งแต่มีครอบครัว
ตัวเองเปลี่ยนไปไงจริงๆโดมก็เหมือนเดิมนะฮะยัง
ใช่
ร้องเพลงยังทัวร์คอนเสิร์ตปกติเหมือนเดิมแต่ว่าก็ตอนนี้มีแฟนอ่ะมันก็มีอีกคนหนึ่งให้เราห่วงสถานะมันก็ไม่ได้เหมือนกับเอ่อ คู่รักแบบหนุ่มสาวทั่วไปเพราะเราก็แต่งงานมันก็มองอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
มันกดดันไหมคะเพราะว่าเหมือนหลายๆคนเขาก็แบบอุ๊ยลุ้นเรื่องอื่นๆเออใช่ค่ะ
อยากให้มีน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะคือจริงๆตอนนี้คุมอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังสนุกกับชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ปีนี้ก็สามสิบต้นๆเองสามสิบสองเขาก็ยังเพิ่งไปเปิดร้านด้วยอะไรด้วยกำลังทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมว่าก็ยังมีเวลาอยู่ครับ
อืมเราสองคนมีการแบบว่าฝากคงฝากไข่อะไรไว้ไหมพี่โดมคะ
ยังยังไม่รีบ คือเราตรวจสุขภาพตลอดครับแต่จริงๆอ่ะในเวของเราอ่ะเราอยากให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่าพยายามอยากให้มันดูแล้วเป็นธรรมชาติที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม เออ อืมแต่เราแบบตรวจประจำปีได้ทุกปีอยู่แล้ว
ตรวจตลอดตรวจตลอดครับ
อืมว่าทุกสองทั้งสองฝ่ายปกติ
แข็งแรงดีอยู่ครับฟิตอยู่ครับ
เออ
<laughs> ฟิต
ครอบครัวเร่งไหมคะทั้งสองฝ่ายเลย
อืม
ก็ธรรมดาคุณแม่ผมนะฮะเขาก็อยากอยากมีหลานอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เข้าใจเพราะว่าอย่างสามปีเราแต่งงานปุ๊บโควิดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็หายไปเลยอ่ะสามปีนะก็อยู่บ้านกันอย่างเดียวพอเนี่ยเปิดมาปุ๊บทุกอย่างก็
อืม
กลับมาปกติก็ต้องทำงานเป็นธรรมดา
อืมจริงๆมีแผนก่อนหน้านี้ไหมครับพี่โดมเพราะหรือว่าเป็นเพราะโควิดเราถึงเบรกยาวไปเลย
คือจริงๆ step มันมีตั้งแต่ก่อนแต่งอยู่แล้วครับว่าเราอยากจะทำบ้านใหม่เสร็จแล้วเราบ้านเสร็จเราจะมีน้องใช่พอสามปีเนี่ยมันยืดระยะเรามาหมดเลยเพราะว่าเราก็ไม่อยากเอาคนช่างเยอะๆมาทำที่บ้านเนาะเราก็
มีเลย มีน้องเลย อืม เออเออเออ
คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
อืม ตอนนี้บ้านบ้านเป็นยังไง
บ้านทำอยู่ชุลมุนเลยครับตอนนี้ต้องย้ายมาอยู่ที่อื่นใช่
อ่ามันเกิดปัญหาเหรอครับพี่โดมหรือยังไง
ไม่เกิดครับไม่เกิดแต่ว่าทำเยอะครับอีกเป็นปีเลยครับ
อืมแก้ฮวงจงฮวงจุ้ยเหรอเป็นยังไง
ใช่ ไม่นะไม่ฮวงฮวงจุ้ยไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้น
เออ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้
เออ เออ ค่อยๆทำหรือว่าอะไรไงคะหรือยังไง
ไม่ครับมันทำอยู่ตลอดแต่ว่ามันก็คือรื้อใหม่หมดอะครับแค่ไม่ตอกเสาเข็มก็คือทุบเลยอะครับ
ว้าว
ใช่ทุบเลย
มันเริ่มใหม่
ใช่ครับทำทั้งหลังเลย
ก็คือเตรียมห้องไว้ให้ลูกอนาคต
มีมีครับมีแล้วเรียบร้อยห้องคุณแม่ห้องญาติห้องอะไรเงี้ย
อ๋อเตรียมไปแล้ว ก็เหมือนก็เหมือนยังยังอยู่ในแผนนะรอบ้านเสร็จแล้วก็มีเลยอย่างเงี้ย
แสดงว่าแผน
เหมือนเดิมใช่ครับเหมือนเดิมก็บ้านเสร็จแล้วก็ก็ก็ควรจะมีได้แล้วครับผมว่าเพราะว่าปีนี้ก็
เออ
อายุก็ขึ้นไปเรื่อยๆใช่
บ้านเสร็จปีไหนครับพี่โดม
ปีหน้าต้องเสร็จแล้วครับปีหน้าต้องเสร็จปีหน้าต้องเสร็จ
อ่า
ต่อไป
ฮะ
<laughs> กลางกลางปีใช่ไหมฮะหรือช่วงไหน
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะใช่ฮะแต่ดูก็ทีมงานก็ทำกันตลอดอยู่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องโอ้แบบผู้รับเหมาหนีหรืออะไรเงี้ยไม่มีครับปกติดีอยู่ใช่
อืม อืมหลังใหญ่หลังโตเลยไหมครับพี่โดมครับ
ก็ใหญ่ขึ้นด้วยครับขยายด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าก็สมาชิกเพิ่มแล้วเราก็อยากให้คุณแม่มาอยู่ด้วยใช่
อืม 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 ทำเป็นครอบครัวใหญ่เลย
ใช่ครับ
อืมบานไหมคะอย่างเดียวเออ
บานแน่ๆครับแน่ๆเลยครับก็คือ
อืม
จากโควิดอะเนาะพอหลังโควิดมาทุกอย่างขึ้นหมดเลยทุกอย่างแพงขึ้นหมด
ลง ราคาแพง
ใช่
อืมบานไปเยอะไหมครับพี่
อุ้ยเยอะครับทำบ้านเดี๋ยวนี้แพงนะนิดๆหน่อยๆก็เป็นเป็นล้านๆหมดแล้วนี่ทำทั้งหลังอ่ะมันก็
อืม
ใช่
จริงมีแบบจำกัดไหมว่าเออเราไม่ให้เกินงบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตัวเลขไหม
มันเกินอยู่แล้วครับตอนแรกก็คิดแบบ
เกินอยู่แล้วแสดงว่าปล่อยเลย
เพเพดานแบบสุดๆคือถ้าได้เท่าไหร่
อืม
โอ้ยตอนนี้มันก็โหสามสิบอะไรไปแล้วอะจากจากเดิมใช่
อ๋อ
ตอนแรกเราตั้งไว้ไม่เกินสามหรอไม่เกินเกิน
ไม่ไม่ไม่น่าจะถึงนะจริงๆแล้วอะเพราะ
แต่ตอนนี้คือ
ตั้งไว้ยี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ย
ว่าโครงบ้านเดิมอะใช่ไหม
เออ
ไปไปมาไปใหญ่แล้วใช่ ทุกอย่างแพงครับตอนนี้แพงจริง
น่าจะเกินสามสามสิบล้านใช่ไหมพี่โดม
หวังว่าจะไม่เกินไง <laughs> เดี๋ยวนี้ครับ